สวัสดีค่ะ ก็อันนี้เป็นสินค้า pre-order ที่โบ pre-order ไว้นะคะ ร้านนี้โบสั่งเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ก็ ในความรู้สึกโบนะ โบว่า รอบแรกอะ ห่ออะไรแพ็คอะไรดี แล้วก็ มีของแถมให้ลูกค้า มีการขอบคุณนะคะ แต่รอบ2เนี่ยสิ ก็คือ โบสั่งเยอะกว่านี้อยู่นะ แล้วก็สั่งกับเขาหลายรอบ แต่ในความรู้สึกโบรู้สึกว่า คุณภาพของร้านเนี้ยมันลดลงค่ะ ก็คือ เราซื้อกับร้านนี้เยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่มีของแถมเลย ค่ะ ก็ ในความรู้สึก โบก็ไม่ค่อยประทับใจร้านนี้เลยนะ จากการสั่งรอบ2 แล้วก็ สินค้ามีการชำรุดด้วยตรงเนี้ยมันหลุดเห็นไหมคะ ร้านนี้ ก็เป็นร้านใหม่ที่โบ pre-order เพราะว่า ประทับใจจากรอบแรกด้วยที่ดีนะคะ แต่โบว่ารอบเนี้ยแบบว่าแพ็คของไม่ดีเลย แล้วก็ ไม่มีอะไรแถมให้ลูกค้าเลยนะ ทั้งที่เราก็ซื้อเยอะอยู่นะคะ มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่าโบซื้ออะไรจากร้านนี้บ้าง ต่อไปโบคิดว่าถ้าจะซื้อจากร้านเนี้ย โบคงไม่ซื้อ ถ้าสินค้าไม่น่าสนใจจริงๆ ก็คงจะไม่ pre กับร้านนี้แล้วอ่ะ ในความรู้สึกโบหาร้าน pre สินค้ามัน เคยชมร้านนี้นะคะว่า แพ็คสินค้าดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งเร็วนะคะ แต่ว่ารอบนี้ของมันมีปัญหา แต่ก็ไม่ได้บอกทางร้าน แต่ว่าทางร้านน่าจะรู้ แต่ก็ มันก็เป็นนิดนึง โบก็ซ่อมได้ แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะชำรุดใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็ไม่มีของแถมอะไรให้กับลูกค้าเลยค่ะรอบนี้ มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่าโบซื้ออะไร สั่งสินค้าอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็น MT นะคะ อันนี้ผลิตที่จีนแต่ขายที่ญี่ปุ่นนะคะ โบเคยซื้อจากร้านขาย MT นะคะ อยู่ที่ราคา 75 บาท แต่ว่าโบ pre-order ร้านนี้อยู่ที่ 40 บาท แล้วเขาก็ลดให้โบ 10% เลยนะ ก็ถึงได้บอกว่าร้านนี้ลดแต่รอบนี้ของมันมีปัญหาแล้วก็ ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ โบ pre มา 10 ลาย แต่ว่ามันเลือกลายไม่ได้ ก็เอาอย่างละม้วน ก็ถือว่าถูกนะคะ เพราะว่า โบซื้อจากอีกร้านหนึ่งอะ แพงกว่านี้เยอะเลย โบซื้อแพงกว่านี้ประมาณ 65 บาท แต่ว่าร้านนี้โบ พีอยู่ที่ 40 บาท แล้วก็ลดให้อีก 10% นะคะ ได้อย่างละลาย แล้วก็อันนี้เป็นตายางรูปบ้าน อันนี้ราคา 210 บาท เป็นของเกาหลีนะคะ แล้วก็มีหมึกแถมให้ด้วย สีดำ ก็น่ารักดีค่ะ แต่ว่าถ้าไม่พีคงจะแพงกว่านี้ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นเซตตายาง แต่เขาเอาสติกเกอร์ให้โบไว้ข้างนอกนะคะ ส่งมาตั้งหาก ไม่ได้เอาใส่ไว้กับกล่อง เป็นกล่องไม้น่ารักดีค่ะ อันนี้น่าจะอยู่ที่106 200หรือเปล่า จำไม่ได้ค่ะ แต่ไม่น่าจะเกิน 200 นะตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้จะค่อนข้างที่จะแพง สินค้าพี่ร้านนี้ก็บางชิ้นถูกบางชิ้นแพงค่ะ แต่ว่าโบว่าตัวนี้ถูกแล้วก็ลดให้เราอีกด้วย ก็นี่แหละค่ะที่โบซื้อสินค้า pre-order จากร้านนี้นะคะ ก็เอาไว้พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ